ถ้างั้นเอางี้ไหม ผมมีเงินอยู่5,000 บาท ผมโอนให้คุณใช้ก่อน ส่วนที่เหลือถ้าผมมีอ่ะ ผมจะโอนให้อีก
พี่หลง
เอ้า อันพาเมล่า เธอสองคนมาได้ไงเนี่ย พาเมล่า เธอก็ท้องอยู่ จะไปไหนมาไหนอ่ะ ระวังตัวด้วยนะ
ค่ะพี่ พอดีวันนี้หมอนัดตรวจครรภ์หนูกับอันก็เลยเข้ามาในเมือง พี่อีก2 สัปดาห์หนูก็คลอดแล้วนะ เราจะได้เจอหน้าลูกแล้วนะ
อืม
แล้วพี่ล่ะสบายดีไหม ได้ข่าวว่าเงินเดือนไม่ออกมาหลายเดือนแล้วยังพอมีกินมีใช้อยู่หรือเปล่า
มีจ้า น้องอัน ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ
อ่ะนี่ของที่พี่ชอบกินแม่ทำเองกับมือเลยนะหนูเอามาเยอะแยะเลย
ขอบคุณนะน้องอัน
ไม่เป็นไรค่ะพี่ของเล็กๆน้อยๆเอง
พี่หลง หนูก็ใกล้คลอดแล้วต้องใช้ตังค์ เงินเก็บของเราสองคนก็ใกล้หมดแล้ว พี่ช่วยหาให้หน่อยนะคะ
ตอนนี้บริษัทบอสพี่ขาดทุนไปเยอะ เลยยังไม่มีเงินมาจ่ายพี่ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่จะลองไปขอดู เผื่อจะได้มาบ้าง
ค่ะ งั้นพี่ลองไปขอดูนะคะ
ได้ งั้นเดี๋ยวเย็นนี้พี่จะรีบไปขอเลย น้องอันกับพาเมล่ากลับบ้านไปก่อนนะ ถ้าพี่ได้เงินแล้ว เดี๋ยวพี่จะรีบโอนไปให้
ค่ะพี่ พี่ดูแลตัวเองดีๆนะ
น้องก็ดูแลตัวเองดีๆนะ อีก2 อาทิตย์เจอกัน น้องอัน
ค่ะ
พาพี่พาเมล่ากลับบ้านดีๆนะ
ได้ค่ะพี่
กลับก่อนนะ
บ๊ายบาย กลับดีๆล่ะ
มาหาใครเหรอ
ผมมาหาคุณเคครับ คุณเคอยู่บ้านไหมครับ
อ๋อ งั้นเชิญเลยจ้า เข้ามาข้างในก่อนสิ
ได้ครับ
เข้ามาสิ ยืนอยู่ทำไมเข้ามาสิ
ไม่เป็นไรครับ เนื้อตัวของผมสกปรก ผมยืนรอตรงนี้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรจ้า เข้ามาเถอะ เดี๋ยวป้าเรียกพ่อเคให้นะ เค เค มีคนมาหาลูก
ครับแม่ มีอะไรหรือเปล่าครับ อ้าวหลง มันได้ไงเนี่ย
ข้างนอกอากาศมันร้อนเข้ามาก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับ เนื้อตัวของผมสกปรก ผมยืนคุยตรงนี้ก็ได้ครับ
มีอะไรหรือเปล่า เข้ามานั่งคุยในบ้านมา
อ๋อ ที่ผมมาในวันเนี้ยเพื่ออยากให้บอสจ่ายเงินเดือนที่ค้างผมไว้ให้หน่อยได้ไหมครับ
พ่อหนุ่มข้างนอกอากาศมันร้อน เข้ามาข้างในก่อน เดี๋ยวป้าเอาน้ำเย็นๆให้นะ
อ้อ ก่อนอื่นต้องขอโทษพวกนายด้วยนะ ที่ไม่ได้จ่ายเงินเดือนมาหลายเดือน พอดีว่าปีเนี้ยบริษัทขาดทุนหลายโปรเจกต์เลย เลยไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้พวกนาย
ผมเข้าใจครับบอส แต่ว่า
อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องเงินเดือนอ่ะ ฝากนายไปบอกพนักงานคนอื่นด้วยนะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ถ้ามีแล้วอ่ะ ผมจะจ่ายให้
บอสครับ ผมทำงานกับบอสมาก็หลายปีแล้ว ผมเป็นคนยังไงบอสก็รู้ ตอนเนี้ยเมียผมใกล้คลอดแล้ว ตัวผมอ่ะรอได้ แต่เมียกับลูกผมอ่ะรอไม่ได้นะครับ
ถ้างั้นเอามีไหม ผมมีเงินอยู่5,000 บาท ผมโอนให้คุณใช้ก่อน ส่วนที่เหลือถ้าผมมีอ่ะ ผมจะโอนให้อีก
บอสครับ เงินแค่5,000แค่ค่าห้องคลอดยังไม่พอเลยครับ
เค มาหาแม่ในห้องครัวหน่อยลูก
ครับแม่ หลงนายรอแป๊บนึงนะ ครับแม่
เค แม่ได้ยินหมดแล้วนะลูก ถึงเราจะลำบากขนาดไหน ก็ไม่ควรติดค้างเงินเดือนพนักงานนะลูก โดยเฉพาะหลง เมียเขาก็ใกล้คลอดแล้ว
ครับแม่ ไม่ใช่ผมไม่อยากจ่ายพวกเขานะครับแม่ แม่ก็รู้ว่าปีนี้เศรษฐกิจมันซบเซาขนาดไหน บริษัทของผมก็ขาดทุนหลายโปรเจกต์ อย่าว่าแต่เงินเดือนพนักงานเลยครับ แม้แต่ค่าน้ำค่าไฟของบริษัท ผมก็ไม่มีจ่ายแล้วครับแม่
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่บอกแม่สักคำ ตามแม่มานี่ลูก นี่ลูกรับไว้นะ นี่เป็นเงินเก็บของแม่ทั้งหมด และเป็นเงินเก็บที่ลูกให้แม่ตลอดหลายปีมานี่ ลูกเอาไปใช้ก่อนนะ แล้วไปจ่ายเงินเดือนพนักงานด้วย
แม่ นี่เป็นเงินเก็บของแม่นะ ผมจะเอาไปใช้ได้ไง แม่เก็บมาตลอดทั้งชีวิต ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
ลูก เราเองก็เคยลำบากกว่าจะมีวันนี้ ถึงเราจะลำบากอีกครั้งก็ไม่เป็นไร ถึงแม้เราต้องลำบากแค่ไหน เราก็ไม่ควรให้คนที่ลำบากทำงานให้เรา เขาต้องมาทนลำบากแทนเรานะลูก ลูกติดเงินเขาไว้ตั้งหลายเดือน ลูกเคยคิดไหมว่าครอบครัวเขาพ่อแม่เขาจะเอาอะไรกิน เขามาทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเขานะ
ผมรู้แล้วครับแม่
อีกอย่างเมียหลงก็ใกล้จะคลอดแล้ว ลูกคิดดูดีๆนะ ถ้าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูก ใจลูกจะรู้สึกยังไง เชื่อแม่นะลูก เอาเงินนี้ไปจ่ายเงินเดือนพนักงานทุกคน
ครับแม่ ผมจะรีบไปจัดการนะครับ หลง
ครับ
นี่เป็นเงินเดือนของพนักงานทุกคน เอาไปแบ่งทุกคนด้วยนะ
ขอบคุณครับบอส